ครับเย็นนี้ได้แซ่บๆมาแล้วครับ แจ่วบองครับแจ่วบองปลาร้าสับนะครับ ปลาร้าบองนะครับหรือว่าปลาร้าสับนี่แหละครับ ผักสดกับผักลวกครับ อร่อยอร่อยครับ สดน้ำด้วยต้มแซ่บขาหมู มาครับกินข้าวด้วยกันนะครับเย็นนี้ เลิกห้าโมงครับวันนี้ อร่อยอร่อยครับ ปลาร้าบองครับของฝากจากโคราช ปลาร้าสับ อร่อยอร่อยผักลวกผักสดสองอย่างเลย ครับกินข้าวด้วยกันครับ ข้าวหมดหม้ออีกแล้ววันนี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ